สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องอีพี่นี้นะครับพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาอยู่ขอกงัวพี่เอครับพี่น้องพี่เอสารคามนะครับอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องวันนี้มีแม่ลูกสวยๆครับจังอยู่ในกล่องนะครับถือว่าให้ลูกนี่เด็ดเลยนะครับผมผู้ใดกำลังนะครับอยากได้งัวไปเลี้ยงหรือผู้ใดผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ไว้แล้วนะครับอันนี้แหละครับผลงานลูกสาว เค เอฟ สามสิบเอ็ด อยู่ในกล่องนะครับวันนี้มีทั้งเบิดสามคู่แม่ลูกแล้วก็อีกสองแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเดี๋ยวพูดจาทักทายกับพี่เอเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอานะครับจักตัวครับพี่เอทั้งเบิดมื้อนี้
วันนี้มีสามคมครับ สองสาวสาวหนึ่งเป็นอ่าผสมพันธุ์เราครับผสมในยี่สิบห้าหมื่นนะครับผม
ครับผมเอานะครับผมฝากที่ยูเบอร์โทรไว้จังนั้นนะครับพี่เอ
อ่าทียูศูนย์ <laughs> ทียูผมอยู่อำเภอวาปีปทุมครับ
ครับผม
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามผม
ครับผมกะ
เบอร์โทรกับศูนย์แปดสามหนึ่งสี่สี่สองแปดเก้าแปดอีกเบอร์หนึ่งอาจารย์นะครับจำไม่ได้
ครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ทั้งสองเบอร์ครับพี่น้อง นะครับ
เฟซบุ๊กกับเอสารคามสารคามครับ
ครับผม Facebook
ไอดีไลน์กับสองสองเบอร์นี่ครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้สำหรับผู้อยากจะได้แม่ลูกไปเลี้ยงแล้วเบื้องแม่ลูกนะครับผมต้นคลิปสะก้อนครับพี่น้องนะครับผมแม่ลูกสาวหน่อยลูกสาวพอได้ครับนี่
ลูกสาวสามหนึ่งครับผม
ลูกสาวเจ้ากัมโบ
เค เอฟ
เค เอฟ สามหนึ่งอายุจักเดือนแล้วครับตอนนี้
สามหนึ่งครับ อายุสามเดือนนิดๆครับผม
อ่าสามเดือนนิดๆครับพี่น้องนะครับผม
ครับผม
โอ้สวยครับพี่น้องนะครับเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบ
ร้อยสี่สิบหกครับผม
ร้อยสี่สิบหกเนาะ
หกสี่สิบเจ็ดนี่ครับผมผมมาได้ร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม
เนี่ยร้อย อ่าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับสี่สิบหกบวกไปหาร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้องลูกสาว
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง เบิ้งพี่น้องลูกสาวเพิ่นเบิ้งเม็ดสี
สวยครับผม
แดงไม่มีแป้วครับพี่น้องนะครับทรงลูกดีนะครับลูกสามหนึ่งคอขาก็ดี
ครับ ครับ
นะครับเป็นลูกแรกหรือลูกสองครับพี่เอ
ลูกสองครับผม
อันนี้เป็นลูกตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับพี่สาวเพิ่งงามเลยครับพี่สาวผมแยกไป
เอานะครับผมอ่า
<laughs> พี่สาวงามกันสินะครับ
นี่ครับถือว่าแม่นี่ให้ลูกเด็ดด้วยนะครับเนาะ
แม่นครับหลังแตกเลยครับ
อ่าตัวน้องก็สวยตัวพี่สาวก็เพิ่งแยกไปนะครับมีผู้เพิ่นมาแบงแยกไปเรียบร้อยตัวพี่สาว
ครับ แม่นครับ
เอาไล่ไปนะครับพี่เอคู่แรกนี่
ตอนนี้ ผมเปิดไปแปดหมื่นหาครับผม
แปดหมื่นหาได้ครับพี่น้องคู่แรกแม่ลูกครับพี่น้อง
ครับผม สวยครับนะครับ
แปดสิบหานะครับเบิ้งนะครับนี่ครับ
ยนหนาหนายนยนเลยครับ
ดื้อด้วยครับพี่น้อยๆนี่นะครับผมมักหยอกแต่นายครับพี่น้อง
นะครับ ครับ
นี่ครับแม่กับลูกเปิดไว้แปดหมื่นกับอีก
นี่ครับ หาพันครับผม
ห้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับ
ครับ แต่ว่าแม่เพิ่นจะมีตำหนิมังนิดนึงครับ
อ่านะครับ
อาจารย์นี่ครับมังข้อเพิ่นนี่ครับถือลวดน้ำต้นน้อยนี่ครับห้อยขาดนี่ครับแต่มันกับพ่อเองครับมันเป็นห้อยหนังสือครับผม
เอานี่นะครับผม อ่าเป็นเหมือนแผลเป็นนะครับเนาะเป็นเหมือนแผลเป็นอยู่ใต้ต่างข้อครับพี่น้อง
แม่นครับ พี่สาวเพิ่นก็ขายไปหกหมื่นหาไหมครับ
อ่าพี่สาวกับโอ้หกหมื่นหาเลยเหรอพี่
แม่นครับ แม่นครับพี่สาว
ก็ถือว่า
ครับ
นะครับว่าต่างจากน้องนะครับน้องก็มาดีด้วยพี่น้องนะครับใหญ่เต็มสาวน้อยผมว่าก็ว่าได้ต่างจากเอื้อยหรอกครับพี่น้องเบิ้งเฟรมเบิ้งลำโต
ครับ ครับ
ราคานี่ต่อรองไหนนะพี่เนาะ
ได้ครับผม
เอานะครับคู่แรกผ่านไป
พี่พี่สาวเพิ่นสิบ่ประโยชน์ทอน้องหรอกครับแต่ว่า
นะครับ ครับผม
ไอ้ เพิ่นอายุได้ไหมครับได้อายุแล้ว
นี่ครับพี่น้องเมืองถ่ายใส่กันหัวหางลามลึกดีทั้งแม่ทั้งลูกเดี๋ยวเบิ้งคู่ที่สองเดี๋ยวให้พี่เอเอาคู่ที่สองออกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
อ่าครับผมขยับใส่มาเบิ้งคู่ที่สองครับพี่น้อง อันนี้ก็ลูกเด็ดลูกเทพคือกันเพราะว่าอ่าลูกสาวเพิ่นเป็นลูกของพ่อได้ก่อนครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตัวเมื่อกี้กับ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับพี่น้องแต่ตัวนี้แม่กับที่เฟรมร้อยห้าสิบบวกเนาะ
แมนครับร้อยห้าสิบกว่าครับผม
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องจักเดือนแล้วอายุเพิ่น
ตัวนี้ได้สี่เดือนกว่าครับอาจารย์
อ่าสี่เดือนกว่าๆครับพี่น้องเค
แมนครับ
เอฟ สามหนึ่งนะครับแม่ร้อยอ่าห้าสิบลูกที่สองลูกที่สามครับ
พ่อพ่อพ่อ ลูกที่สองครับผม
อ่าลูกอ่าลูกที่สองเนาะนะครับลูกที่สองอยู่น้ำแม่ครับพี่น้องนะครับแม่ทับอีกไหมพี่เอ๋
แม่แม่ขึ้นวันที่ยี่ยี่สิบห้าวันนี้ครับผม
เอานะครับผมเอาสนใจอยากได้อ่าคู่แม่ลูกไปเลี้ยงนะครับพี่น้องลูกสวยๆเลยใบหลอดครบเนาะพี่เอ๋เนาะ
ครับผมแม่ขึ้นแล้วครับ ใบหลอดครบครับผมอย่าลูกสาวคน
อ่าใบหลอดครบครับพี่น้องเอาลูกสาว
ไปแล้วครับผม
เรียนไปหาหมูทางพุ่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวพ่อเพิ่นไล่ มาหาแม่จักหน่อยนะครับนะครับตำนี้มีหม่องไหนบ้างครับพี่เอ๋คู่นี้
นั่นแหละพ่อ ครับผม
ตำนี้มีหม่องไหนบ้างครับ
บ่มีครับบ่มีตำหนิเลยครับผม
อ่าตำนี้บ่มีตำนี้เด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ ลูกสาวออกมาให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ ลูกสวยนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นลูกลูกเฟรมใหญ่ดีนะครับ
ครับผม
สำหรับผู้
ตันตันเลยครับ
หาคู่แม่ลูกไปเลี้ยงลูกก็ใส่คุ้มให้เรียบร้อยเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะพี่เอ๋เนาะ
ครับเฮ็ดเขาให้แล้วครับผม
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยนะครับเอาใครสนใจคู่แม่ลูกเปิดไปไลฟ์ครับไปไหนครับพี่เอ๋
ตัวนี้ผมเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หกหมื่นเก้าพันกับอีกห้าร้อยบาทคู่แม่ลูกสวยๆครับพี่น้อง
ครับ สวยมากเลยครับ
ได้ลูกตัวเมียงามๆนะครับแม่ก็ถือว่าทรงรูปเฟรมดีนะพี่น้องผมให้เบิ้งคอขาไล่ขาดีอันนี้ผลงานสามหนึ่งนะครับตัวเมื่อกี้ก็สามหนึ่งคู่สองนี่ก็สามหนึ่ง
ครับ กับครูสามกับอีกสามหนึ่งครับผม
นะครับ อ่าคู่ที่สามนี่ก็สามหนึ่งว่ะพี่เอ
แม่นครับผม
นะครับเอาสำหรับผู้สนใจก็ทักทายพี่เอมาได้สำหรับอ่าไผ่มักลูกสามหนึ่งมัก
ตัวตัวนี้แข้งขาไงอาจารย์ครับเนาะ
มีให้เลือกสามคู่เลยวันนี้อ่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องแต่แม่นี่ผมก็มักลูกเพิ่นอยู่เพราะว่าอ่าโครงใหญ่นะครับลำยาวดีนะครับเบิ้ง
แม่นครับ มีแต่ลูกเทพเลยครับ โครงสร้างไงครับ ครับถ่ายง่ายไง
นอกตั้งๆ ถ่ายใหญ่นะครับผมเอาต่อไปเดี๋ยวเบิ้งคู่ที่สามกันพี่น้องสองคู่ผ่านไปตำหนิว่ามีจะคู่ด้วยครับพี่น้องเด็ดๆเลยนะครับผมลูกสามหนึ่งไผหาลูกตัวเมียงามๆไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ นะครับผมอันนี้มีแต่กำไรครับพี่น้องราคานี่ผมบอกเลยว่าแต่ลูกไงเป็นสาวพี่น้องก็เห็นเงินหาหมื่นหกหมื่นแล้วพี่น้องที่เหลือแม่ก็ได้น้องได้นุ่งได้ลูกเต้าไผกำลังเห็ดขอกเห็ดฟาร์มเพียหน้าเบิงได้แม่ลูกตัวเมียไปกับคุ้มแน่นอน
แม่นครับสวยมากเลยครับ
นะครับผมวันนี้มีให้เลือกสามคู่เดี๋ยวเบิ้งคู่ที่สามกันครับผม อ่ะครับผมมาเบิ้งคู่ที่สามครับพี่น้องนะครับสองคู่ที่ผ่านไปนะครับเห็นแล้วสามหนึ่งหลายท่านว่าไอ้มักสามหนึ่งคือกันแต่งบบ่หลายมานี่พี่เอว่ามีคู่สุดท้ายนี่มาจดอ่ามาจัดโปรเนาะ
แม่นครับจัดโปรครับผม
มาจัดโปรให้นะครับลูกสาวสามหนึ่งอายุสองเดือนเนาะ
แม่นครับสองเดือนครับ
สองเดือนครับพี่น้องนี่ครับนี่
มืออื่นมืออื่นเข่าสองเดือนครับอาจารย์
นะครับขน
มืออื่นสองเดือน
กำลังล่วงครับพี่น้องนะครับขนกำลังคูออก
แม่นครับ
แม่กะร้อยสี่สิบเท่าไรครับ
แม่นร้อยสี่สิบสามนี่ครับผม
ร้อยสี่สิบสามลูกแรกคือลูกสองครับ
ลูกแรกครับผมลูกแรกครับผม
อ่าลูกแรกครับพี่น้องแม่เป็นแดงโบดนะครับลามลึกดีครับพี่น้องหางงาม อ่าถือว่าให้ลูกเด็ดได้พี่น้องนะครับงัวเฟรมนี่ใส่กับสามหนึ่งได้ลูกออกมานะครับเลี่ยมโต
ครับ เล่น
นะครับดีเบิ้งครับ
นี่แหละโอ้ละ
หลังแตกมาย่าพี่น้องเบิ้งคุณนะนะครับ
โอ้ละ
สวยๆเลย เอาจัดโปรแบงค์พีแบงค์หน่อยจังหน่อยครับพี่เอ
ครับผม
หลายไปไหนครับคู่นี้แม่ลูก
นี่ผมเฮ็ดโปรนะครับโคมนี่ผมซื้อมาหาสิบหา เฮ็ดโปรครับสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผม
สี่หมื่นเก้าพันกับอีกห้าร้อยบาทไล่แม่ได้แม่ลูกตัวเมียครับพี่น้องนะครับสวยๆลูก
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง แม่ร้อยสี่สิบสามได้
หลังแตกเลยครับลูกสาวเพิ่น
เอา ลูกแรกเนาะพี่เอเนาะ
ลูกแรกครับผม
อ่าลูกแรกสำหรับผู้สนใจอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงด้วยครับพี่น้องก็เชิญชวนมาชมตัวจริงก่อนก็ได้ อ่าใครสนใจยกสามก็ได้หรือที่เอาสองหรืองบประมาณบ่หลายเอาคู่นี่เบิ้งพี่น้องผมให้เบิ้งลูกหลังแตกมาเนี่ยพี่น้องครับ
ครับ หลังแตกเลยครับผม
เอาไข่ลูกดีด้วยพี่น้องนะครับก็ถือว่าการพัฒนาพันธุกรรมงัวบ้านเฮานะครับสังเกตเบิ้งแต่ละพอมีเอกลักษณ์การทรงลูกครับพี่น้อง
ถ่ายเงี้ยไงครับเนี่ย
ครับไผมักแบบใดก็
ครับ
มาเลือกเอานะครับก็แนะนำการปรับปรุงพันธุกรรมนะครับการเลี้ยงพันธุกรรมดีๆกับอนาคตนะครับงัวเฮาก็จะได้นะครับผลิตนะครับมาอยู่ในอุตสาหกรรมเนื้อที่ให้เนื้อหลายนะครับผมเลี้ยง เมื่อยงัวก็ต้องใหญ่ได้ราคาครับพี่น้องนะครับบ่ว่าเลี้ยงเมื่อยก็ได้ขายได้ถูกๆนะครับ <laughs> เอานะครับสามคู่ผ่านไป
ครับผม
ต่อไปใครจะได้งัวสาวครับพี่น้องมานี่มาเบิ่งงัวสาวกันมาเบิ่งสาวหน่อยตัวแรก
ครับ
นะครับลูกสาวพอได้ครับ
พ่อพ่อพ่อใครแล้ว ลูกสาวสามหนึ่งครับอีพ่อมัดเข่าอีกนะ
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
ตัวนี้เก้าเดือนกว่าครับผม
เก้าเดือนกว่าๆนะครับเก้าเดือนกว่าๆนี่ครับจะเข้าสิบเดือนเกิดจากแม่สูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยหกสิบครับผม
อ่าแม่สูงร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
นะครับมาใหญ่เร็วด้วยครับพี่น้อง นี่ครับเก้าเดือนจะเข้าสิบเดือนแม่สาว
ครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ส่วนสูงกับมีร้อยสามสิบห้าบวกไปห้าร้อยสี่สิบเนาะ
แม่นครับ
อ่าสามสิบห้าบวกโอ้หนาลึกตัวพี่น้องตัวนี้ มันครับอกใหญ่ไหล่กว้างหนังดี ลำยาว
แม่เพิ่นเพิ่นสิเป็นเม็ดเลยครับเนี่ยว่ามันสมบูรณ์ครับผม
นี่ครับ
มันแม่ใหญ่ ครับ
ใหญ่ด้วยครับพี่น้องแม่นี่ ใบหลอดครบเนาะพี่เนาะ
ครบครับผม
บ้านในตีเอฟสาสะอาดเลยพี่น้องนะครับเนื้อหนังดีนะครับประเทศเขาเป็นหัวโลนธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
ครับหล่นธรรมชาติครับผม
อ่าหัวโลนธรรมชาติบ่ได้ขุดเขาด้วยครับพี่น้องตัวนี้ยังไม่ได้อ่าขุดเขานะครับหัวหางดีคอขาหลัง ชีดสวย ตำหนิไม่มีสักจุดนะครับไผหาแม่บอกแม่พันธุ์งัวสาวเปิดเวลาไปนะครับพี่
ตัวนี้ผมเปิดไปหาสิบหาครับผม
หาหมื่นกับอีกห้าพันบาท
หาพันครับต่อเลยนะครับเป็นราคาเปิด
อ่า ราคาเปิดต่อรองไหนนะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับสวยๆเลยพี่น้องนะครับไม่มีเขาตั้งแต่กำเนิดเบิ้งเลี่ยมตัวดี นะครับหรืออยากขยับสีขยับไส้ขึ้นมาอีกจักน้อยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ลูกสามหนึ่งอ้าวตัวต่อไปลูก
ลูกทศพลครับผม
อ่า ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับพี่น้อง
แม่นครับ ตัวนี้หนาเลยครับผม
สีแดงเข้มหนาลึกเป็นงัวสาวทับให้เรียบร้อยนะพี่เนาะ
แม่นครับพันพันรอบเลยครับได้ยี่สิบห้าวันเหลือแต่ถาดไอตัวทองสิครับผมว่าตัวนี้
ครับผมอ่านะครับผ่านรอบแรกไปใส่พอได้ไปครับ
ครับ ครับ อ่าออฟฟอร์ดครับผม
ออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่ร่วม
แม่นครับว่าตัวนี้เอาออกมากับไอพ่อตู่โชคดีมีฟาร์มนะครับ
ครับผมร่วมเพศหรือแยกเพศครับ
อันนี้คือร่วมเพศครับผม
อ่าใส่ร่วมเพศเนาะเอานะครับ
แม่นครับ
วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก นะครับเป็นพอของสาวนี่นะครับผมตอนนี้ทับกับออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ได้ยี่สิบห้ามือก็คือผ่านรอบแรกไปเรียบร้อยครับพี่น้องเอาผู้เอาไปกับไปรุ่นเอานะครับสำหรับผู้สนใจเปิดไปหลายไปได้ครับพี่เอ
ครับ ครับ ตอนนี้ผมเปิดไปหก หมื่นเก้าพันครับผม
หกหมื่นกับอีกเก้าพันบาทส่วนสูงผมว่ามีร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบเจ็ดด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแม่สาว
หนาตึบเลยครับ
สวยๆลูก วาย แซด อ่าหนึ่งหนึ่งหกนะครับทับออกฟอร์ด
นั่นครับเป็น งัวเอฟหนึ่งให้อาจารย์ครับพร้อมพร้อมไปได้ครับ
อ่าพร้อมใบ pedigree เนาะ
แม่นครับนี่ครับผมเอฟเพิ่น
อ่ามีใบดีกรี pedigree พร้อมให้ด้วยครับพี่น้องนะครับเป็น
ครับ ครับ
เอฟ หนึ่ง ใบ pedigree ให้ครบนะครับผมเอา
ครับ นั่นครับ หนาตึบเลยครับงัวตัวนี้สวย
นี่ครับใหญ่ๆหนาๆเลยพี่น้อง
ครับ
ให้เบิ้งเลี่ยมตัวจักหน่อยครับ สนใจก็ทักทายพี่เอมาได้นะครับผมมักงัวสาวหรือว่าแบบสาวติดท้องทับไว้ให้เรียบร้อยพี่น้องก็เอาไปรุ่นไปเบิ้งเอานะครับไปเบิ้งไปแย่งไปขุนเอา
ครับ
เบิ้งครับเจ้าของเพิ่นเก่าเพิ่นก็เลี้ยงไว้ดีพอสมควรครับพี่น้อง
แม่นครับมึงอาจารย์
เอา
จิ๋มมันหดนี่ครับอ่าเพจมันนี่หด
นี่ครับ
หดเบิดครับผม
เอานะครับใครสนใจก็ทักทายอ่าพี่เอมาได้นะครับเบอร์โทรพี่เอเบอร์ใดก็ครับ
เพจเพิ่นหดเลยครับ ศูนย์แปดสาม หนึ่งสี่สี่สองแปดเก้าแปดอีกอีกเบอร์หนึ่งผมจำไม่ได้ครับ
ครับผม add ไลน์ทั้งสองเบอร์เลยนะครับเนาะเฟซบุ๊ก
ได้ครับผม
พี่เอล่ะครับ
อ่าเอสสารคามสารคามครับผม
ครับผมครับมาชมตัวจริงได้ปักหมุดมาในตัวอำเภอวาปีปทุมเด้อพี่น้อง
ครับ
ซอยตรงขามกับโลตัสขี่เข้ามาประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรฮอดคอกพี่เอสารคามเลยครับพี่น้องสังเกตคอกงัวอยู่ขวามือนะครับผมมาง่ายๆใครสนใจก็ทักทายมาได้เพราะว่าจะเป็นงัวสาวครับพี่น้องมักลูกสามหนึ่งกับตัวทุนครับผมมักไว้แซดหนึ่งหนึ่งหกนะครับผ่านรอบกับออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ก็ได้ครับพี่น้องหรืองบประมาณบ่หลายอยากได้แม่ลูกอ่าสี่หมื่นกับอีก
เก้าพันห้าร้อยครับผม
เก้าพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องอ่ากับคู่นี้ลูกเป็น เค เอฟ สามหนึ่งอยู่ทางพุ่นครับพี่น้องนะครับแล้วก็มีอีกสองคู่แต่ต้นคลิปลูกสามหนึ่งทั้งสามคู่เลยครับพี่น้องมักแบบใดพิจารณาเอานะครับผม
ครับลูกสาวเพิ่นครับเพิ่นครับ ไปไปเพื่อนไปโชว์โตเพื่อน
อ่านะครับคู่แรกก็ดักเด็ดขึ้นกันครับพี่น้องนะครับผมคู่สองก็ใหญ่เฟรมเง่านะครับผมคู่สามได้อ่านะครับเฟรมก็ดีราคาประหยัดพร้อมครับพี่น้องนะครับผมฝากไว้สำหรับคอกพีเอสารคามนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าพามาเบิ่งของดีราคาประหยัด
ขี่ดื้อหน่อย
เอฟ ซี ทุกท่านเบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องนะครับผมบาวาที่นับทีว่าเป็นสื่อกลางขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หางวไปเลี้ยงกับพิจารณาเบิ่งอีกหนึ่งข้อหนึ่งข้ามฝากพี่ฝากน้องไว้ครับพี่น้องราคาถูกโตต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเมื่อวันว่าห้องแล้วต่อรองว่าได้รถรับส่งบ่ต้องกังวลไกลไกลพี่หาให้ได้นะครับส่งฮอดหน้าบ้านหน้าคอกหน้านะครับมัดจำมาไว้ก่อนจังใจก็ได้นะพี่เนาะงัวฮอดคอฮอดฟาร์มตรวจรายละเอียดต่างๆให้ครบซะก่อนพี่น้องจังใจเงินก็ได้สำหรับวันนี้ผมบาวาที่ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่เอขอบคุณ
แม่นครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทุก อี พี ที่บาวาที่มาไทยก็ถือมาด้วยความอ่านะครับผมอ่านะครับเต็มใจที่จะภาพนำเสนอแหละครับพี่น้องนะครับจากลาไปที่หนึ่งคุณพี่เอครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ